สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ จะมาผัดกุ้งใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ แบบง่ายๆนะคะ วัตถุดิบเราก็มีกุ้งค่ะ กุ้งขนาดไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ ไซส์ปานกลางค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ตัดปลายแหลมๆออกค่ะ แล้วก็ตัดหนวดออกนะคะ เราทำทั้งเปลือกเลยนะคะ มีซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำต้มสุก น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย ผักชีค่ะ มะเขือเทศ หอมแดง ขิงอ่อนนะคะ เราใช้ขิงอ่อนค่ะ ฝานบางๆค่ะ มีพริกแดงสดค่ะ มีเท่านี้นะคะ แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาผัดกุ้งซอสมะเขือเทศนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ เราจะเอากุ้งนะคะ ไปผัดก่อนนะคะ ให้หมดเลย ค่ะ เราใช้ไฟปานกลางนะคะ ผัดให้ตัวกุ้งสุกก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตักขึ้นค่ะ แล้วก็จะผัดซอสนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ค่ะ เราผัดให้กุ้งพอสุกนะคะ แล้วก็จะตัก เอาขึ้นก่อนนะคะ ตักใส่จานนะคะ กุ้งนะคะ เราผัดสุกแล้วค่ะ แล้วเราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ แล้วเอาขิงลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ เราใช้ขิงอ่อนๆนะคะทำค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เมนูนี้แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เด็กๆชอบทานนะคะ ผัดซอสมะเขือเทศ ผัดให้หอมแดงกับ ขิงนะคะ หอมค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแดงสดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ ตอนนี้หอม ขิงนะคะ ที่เราเอาไปผัดนะคะ กับหอมแดงค่ะ หอมมากๆเลย เราจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยนะคะ กะประมาณได้นะคะ มากน้อยค่ะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดนึงนะคะ ค่ะ น้ำต้มสุกนิดนึงค่ะ เราจะผัดซอสให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ ค่ะ เราจะเอากุ้งที่เราผัดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะนี่หน้าตาน่าทานค่ะ ค่ะ กุ้งผัดซอสมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วนะคะทำไม่ยากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ นี่นะคะ ขอชิมหน่อยค่ะ โอเค อร่อยนะคะ รสชาติพอดีเลยค่ะ เปรี้ยวซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตัวมะเขือเทศนะคะ หวานน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมันตัวหัวกุ้งนะคะ ตัวกุ้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะโรยด้วยผักชีนิดนึงนะคะ ให้หอมค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ กุ้งผัดซอสมะเขือเทศค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ